วันที่1เนินมะปรางพิษณุโลก สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการเดินทางของน้องแมวก็คือกระบะทราย ที่ฝนเล็บ ชามใส่ข้าวแล้วก็น้ำแบบมีฝาปิด แค่นี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้ว เส้นทางที่เราไปค่อนข้างชัน สถานที่เราไปตั้งแคมป์กันวันนี้ก็คือวิวแคมป์ส่วนค่ากางเต็นท์ก็คนละ 200 กว่าเราจะกางเต็นท์กันเสร็จก็เกือบ6โมงเย็น เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตก ส่วนเต่าๆก็ไม่พลาดจะเดินเล่น ที่นี่มีพื้นหญ้าแล้วก็เป็นป่าสน เหมาะกับการเดินเล่นของเต่าๆมากๆเลยทุกคน ส่วนเต่าๆก็เล่นเดินไม่หยุดเลยจ้า วันที่เราไปมีแค่2เต็นท์ก็เลยทำให้บรรยากาศค่อนข้างสงบ พอเริ่มดึกอากาศก็ค่อนข้างเย็น เราผูกเต่าๆไว้กับสายจูง
หนาวไหมลูก
แล้วก็ให้เต่าๆมานั่งเก้าอี้แทน ส่วนป้าป่าเต่าๆกำลังหุงข้าวด้วยเตาแก๊สเป็นครั้งแรก ข้าวที่เสร็จแล้วแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยทุกคน จากนั้นเราก็มาย่างหมูกระเฮกันต่อ หมูที่ซื้อมาเป็นสันคอหมู รับรองว่านุ่มแน่ๆจ้า แล้วเราก็หั่นหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะได้สุกง่าย แล้วก็ประหยัดแก๊สด้วย เริ่มดึกก็พาเต่าๆเข้านอน อุณหภูมิกำลังดีจ้า 15-17 องศา ตื่นเช้ามาท่านเต่าก็ไม่รอช้าที่จะมาเดินเล่น เจ้าถิ่นที่วิวแคมป์ก็จะมีน้องหมา2ตัว แล้วก็น้องแมวอีก2ตัว พาเต่าๆเดินเล่นไปก็ต้องระวังน้องหมาด้วย แต่น้องหมาที่นี่ค่อนข้างชินกับน้องแมว แต่เราก็ไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยของเต่าๆจ้า ส่วนเต่าๆก็ชิลเกิน เดินเล่นไม่สนใจใครเลยแต่บรรยากาศที่นี่ก็ดีจริงๆทุกคน ทั้งตอนเช้าแล้วก็ช่วงเย็น ที่เรากางเต็นท์กันก็เป็นป่าสน แล้วก็มีพื้นหญ้านุ่มๆให้เดินเล่น แถมมองออกไปก็เป็นเนินเขาสลับซับซ้อน แล้วก็มองเห็นท้องฟ้ากว้างๆที่สีตัดกับภูเขา เนี่ยจ้าคือการพักผ่อนที่แท้จริงส่วนเต่าๆก็พร้อมจะไฟกับเต็นท์ข้างๆเพราะว่าเต็นท์ข้างๆพี่เขาเอาน้องหมามาด้วย
หาน้องหมา <laughs> หมาก็อยากจะมาหาแก๊ป <laughs>
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ส่วนเมนูพิเศษเช้านี้ป้าป่าเต่าๆก็ต้มมาม่าให้กิน
เมนูพิเศษวันนี้คือ
บอกเลยว่าฝีมือไม่ตกเลยส่วนเต่าๆก็รับประทานอาหารเม็ดตามเคย ฐานวางอาหารนี้ป้าป้าเต่าๆทำเองด้วยนะทุกคน พอกินเสร็จเต่าๆก็มาชมวิวอีกสักรอบนึง ตอนนี้ก็เกือบ10 โมงแล้วเราต้องเก็บเต็นท์เพื่อที่จะย้ายไปที่ต่อไป หน้าที่เก็บเต็นท์หลักๆก็จะเป็นป้าป่าเต่าๆส่วนคุณแม่ก็มีหน้าที่ดูแลเต่าๆ
Let's go เดินทางกันต่อเลย